สวัสดีค่ะ มาเจอกันตอนบ่ายนะคะ วันนี้ตามคำขอคำเรียกร้องของคนที่อยากดูกระเป๋า Aristotle Rose Bag ของพี่พิมพ์นะคะ เริ่มใบแรกที่มันเปิดอยู่แล้ว เป็นสีคาราเมลนะคะ เป็นล็อตล่าสุดนะคะ ข้างในการเปิดใช้งานก็จะเปิดอย่างนี้ นะคะ การเก็บมันก็จะมีกระดาษอย่างนี้มาให้ยัดเพื่อรักษาทรงนะคะ เพื่อไม่ให้ตรงนี้มันบุ๋มลงไปอย่างนี้ แล้วก็ไม่ให้ตรงก้นมันเย้บลงไปอย่างนี้นะคะ เราจะต้องดูแลนี่ก็เป็นสีคาราเมลนะคะ สวยไหมคะ ค่ะ แล้ววิธีการเก็บรักษานะคะ สมมุติถ้าเราเก็บใส่ถุงผ้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเราเก็บยังไงนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปพี่พิมพ์ก็จะเริ่มด้วยใบต่อมา ก็มาเดากันนะคะว่าสีอะไร เป็นสีแดงค่ะ สวยงามไหมคะ นี่คือการเก็บของพี่พิมพ์ไหมพี่พิมพ์จะใส่ถุงพลาสติกที่เขาให้มา นี่พร้อมใบรับประกันเห็นไหมคะ ก็จะมีอายุเวลา1 ปีนะคะ ถ้าอะไรเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นสีแดงใบนี้จะไม่ค่อยกลมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็โอเคสำหรับพี่พิมพ์นะคะ นี่เห็นไหมพี่พิมพ์ก็จะถอดสายโซ่เก็บไว้เห็นไหมคะ เพื่อบางทีสมมุติถ้าเราใส่โซ่อยู่ข้างนอกอย่างนี้แล้วเราใส่ถุงแล้วมันมาวางทับอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นรอยสายโซ่ฝังติดอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บสายโซ่ไว้ข้างใน พร้อมถุงผ้าถุงกระดาษนะคะ ตรงนี้นี่ก็เป็นสีแดงนะคะ หรือเรียกว่าสี red matte นะคะ เป็นสีล็อตล่าสุดนะคะ ที่เขาทำออกมาค่ะ สวยไหมคะ โอเคนะคะ ต่อไปก็เป็นสีต่อไป เราก็จะกองไว้ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำค่ะ black เป็น black gloss นะคะ เป็นแบบ gloss นะคะอันนี้เป็นมันก็จะเงาขึ้นมาไหมนี่สีดำก็จะสวยอีกแบบนึงค่ะ สวยไหม โอเคค่ะ โอเค สีต่อไป เดี๋ยวเรามาดูสีต่อไปกันค่ะ เป็นสีส้มแมนดารินนะคะ เป็นสีส้มแมนดารินค่ะ อุ๊บ แป๊บนึง อึ๊บ อ้าว การใช้งานนะคะ พี่พิมพ์เคยบอกใช่ไหมคะว่าสมมุติถ้าหูใบมันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้ตรงนี้ดำใช่ไหมคะ เราสามารถย้ายใบไปไว้ตรงโซ่ได้นะคะ โดยมันจะไม่ถูตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่ดำนะคะ เป็นสีส้มสีนี้ก็สวยค่ะ นี่ก็กลมดิกเลยค่ะ สวยไหม นี่สีส้มแมนดารินนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเจอสี อันนี้เป็นใบแรกที่พี่พิมพ์ได้มาเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มสะสม เป็นสีไอวอรี่นะคะ เป็นสีขาวไอวอรี่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ไม่มีใบอยู่ ไม่มีใบ เพราะว่า สมมุติเราเอาออกจากตรงนี้มันก็จะไม่ดำนะคะ แต่ใบพี่พิมพ์เอามาไว้ตรงนี้ค่ะ เอามาเนี่ยค่ะ เราให้แก้มาไว้ตรงห่างตรงนี้ค่ะ สมมุติว่าเราต่อไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ ล็อกอย่างนี้มันก็จะเป็นทรงนี้เห็นไหมคะมันก็จะไม่ ตรงตัวที่เป็นห่วงตรงนี้ค่ะมันก็จะไม่ไปขูดกับหนังตรงนี้ให้มันดำนะคะแต่ตอนที่ออกมานะคะจะต้อง รักษาดีๆนะคะเดี๋ยวมันจะหลุดหายได้นะคะ ออกมาแล้วก็ใช้ครีมหนีบให้มันแน่นๆนะคะถามว่าสายมันจะลอกไหมสำหรับใบนี้ได้มาเป็นปีแล้วนะคะมันก็ยังไม่ลอกนะคะขึ้นอยู่การใช้งานนะคะการรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครดูแลรักษาเก่งไม่เก่งใช่ไหมคะบางคนก็ดูแลรักษาดีใช้ไปเป็นปีก็ยังไม่อยู่ต่อไปก็จะเป็นสีเงินค่ะ เป็น Silver Metallic นะคะเป็นล็อตล่าสุดเหมือนกันค่ะ สวยมากเลยค่ะใบนี้โปรดมากพี่พิมยังไม่ได้ย้ายเหมือนกันค่ะอันนี้ สวยไหม พี่มินก็มีทั้งหมดกี่ใบ5 6แล้วต่อไปใบสุดก็ไม่ใช่ใบสุดท้าย เป็นสีโกค่ะนี่ค่ะสวยไหมเป็น yellow gold ของล็อตล่าสุดเหมือนกันค่ะใบนี้ภูมิใจมากเลยค่ะได้ราคาช็อปค่ะเพราะว่าสั่งซื้อตอนที่เขาให้สั่งซื้อทางอะไรนะ365 by me นั่นนะคะพี่พิมพ์เคาะได้ใบนี้ก็ภูมิใจมากเลยค่ะในราคา 6,950 เหรียญแต่ใบต่างๆก็เจอตั้งแต่ 7,000 8,000 10,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามีกำลังตัดหญ้าอยู่ข้างนอกบ้านค่ะพี่พิมพ์ไม่ออกไปค่ะ นี่ตรงใบนี้เป็นใบ Masterpiece ของพี่พิมพ์ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นขนรุ่นขนเขาจะมีกล่องให้นะคะ นี่ค่ะ Love Me Peach ค่ะสวยไหมคะ นี่เราก็จะเก็บอยู่ในกล่องนะคะ สวยมากเลยค่ะถ้าใครมีแบบขนจะขายราคาไม่แพงเกินก็คุยกับพี่พิมพ์ได้นะคะ อย่ามาหักคอกันนะคะเห็นไหมสวยไหมขนเขาแบบว่า รักมากเลยค่ะใบนี้ จะออกงานกลางวันบ้างกลางคืนบ้างก็แล้วแต่เนาะ ทรงเขาก็กลมค่ะเห็นไหม แต่ตอนนี้วันที่31 สิงหานี้เขาจะออกล็อตใหม่ค่ะแต่เป็นทรงสี่เหลี่ยมไม่ใช่ทรงกลมนะคะ มันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมไม่ใช่ทรงกลมค่ะตรงนี้ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะมาให้ดูค่ะลูกสาวของพี่พิมพ์นะคะ โอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึงนะคะกี่นาทีเข้าไปแล้ว นี่ค่ะ มาดูกัน นี่เป็นลูกสาว Aristotle Rose Bag ของพี่พิมพ์นะคะ ปริมไหมเอ่ยอีนี่หัวตั้งสุดฤทธิ์ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สีก็จะออกโทนเดียวกันหมด อยากได้อยู่ค่ะสีคงสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ สวยไหมเอ่ย วันที่ 31 นี้เขาจะมีการสั่งซื้อแต่เขายังไม่ได้ระบุนะคะ ว่าจะสั่งซื้อผ่านเป็นแบบสั่งส่งอีเมล หรือว่าเป็นแบบเข้าไปซื้อผ่าน เว็บได้นะคะ
ก็ต้องมาคอยลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าเขาจะให้ทำยังไง แต่พี่พิมพ์ชอบการซื้อผ่านเว็บไซต์มากกว่าโดยไม่ใช่เป็นแบบส่งอีเมล พี่พิมพ์ไม่ชอบค่ะ ให้ชอบซื้อแบบเนี้ย เข้าใจไหมคะ เป็นแบบว่าลุ้นเอาว่าใครจะได้อะไรอย่างเงี้ยเคาะเคาะไปอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะคะ ก็มารีวิวให้ดูนะคะ กระเป๋า ถ้าใครอยากจะซื้อก็เข้าไปดูหาได้ในพวก เพจของใน Facebook นะคะ Aristotle Rose Bag Mania นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการบวกราคาประมาณสักพันสองพันอะไรก็แล้วแต่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครได้ของปลอมพี่พิมพ์ก็ไม่รับผิดชอบนะคะ แค่แนะนำแค่นั้นนะคะ อย่ามาโวยวายกับดิฉันนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เป็นกลางวันแล้วที่นู่นเป็นกลางคืนเราก็ต้องอวยพรอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ชุดน่ารักไหมเอ่ย มันแน่นอก ต้องยกออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใครอยากจะสะสมก็สะสม ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องว่านะคะ ดูอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องมาเม้นด่าว่าอวดร่ำอวดรวย มันก็ไม่ใช่การอวดร่ำอวดรวย มันเป็นการเก็บสะสมของใครบางคนเขานะคะ คนที่ไม่ชอบกระเป๋าก็จะไม่รู้ความรู้สึก ใครที่ไม่รักรองเท้าก็จะไม่เข้าใจความรู้สึกนะคะ แฟชั่นกับผู้หญิงอยู่คู่กันนะคะ โอเคนะคะ นี่เหมือนปินโตเลยอ่ะ ดูสิ เดี๋ยวฉันต้องไปวัดก่อน ไปถวายอาหารก่อน โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันใบต่อไปนะคะ สิ้นเดือนนี้ว่าพี่พิมจะแบบสี่เหลี่ยมหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย love you.